พิธีรักษาอุโบสถศีล การประกาศอุโบสถศีลที่บ้าน ในวันเพ็ญสิบห้าค่ำ สามารถปฏิบัติได้ดังนี้ ยะมหังสัมมาสัมพุทธัง ภควันตัง สรณังคโต ข้าพเจ้าถึงแล้วซึ่งพระผู้มีพระภาค ผู้ตรัสรู้ดีแล้วโดยชอบพระองค์ใด ว่าเป็นที่พึ่งกำจัดภัย อิมินาสการเรนะ ตังภควันตังอภิปูชยามิ ข้าพเจ้าขอบูชาอย่างยิ่ง ซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ด้วยเครื่องสักการะอันนี้ ยะมหังสวากขาตัง ธัมมังสรณังคโต ข้าพเจ้าถึงแล้ว ซึ่งพระธรรมใดที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ตรัสไว้ดีแล้ว ว่าเป็นที่พึ่งกำจัดภัย อิมินาสการเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามิ ข้าพเจ้าขอบูชาอย่างยิ่ง ซึ่งพระธรรมนั้นด้วยเครื่องสักการะอันนี้ ยะมหังสุปฏิปันนัง สังฆังสรณังคโต ข้าพเจ้าถึงแล้วซึ่งพระสงฆ์ ผู้ปฏิบัติดีแล้วหมู่ใด ว่าเป็นที่พึ่งกำจัดภัย อิมินาสการเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามิ ข้าพเจ้าขอบูชาอย่างยิ่ง ซึ่งพระสงฆ์หมู่นั้นด้วยเครื่องสักการะอันนี้ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ อัจฉพลโตปักขสะ ปัณณรสีทิวโส เอวะรูโป โขพลโต ทิวโสพุทเทนะภควตา ปัญญตัสสะ ธัมมัสสวนัสสะ เจวะตทัฏฐายะอุปาสกะ อุปาสิกานัง อุโปสถัสสะ จะกาโลโหติ หันธมยัง โพนโต สัพเพ อิทะสมาคตา ตัสสะภะคะวะโต ธัมมานุธัมมะ ปฏิปัตติยา ปูชนัตถายะ อิมันจะรติง อิมันจะทิวสัง อัตถังคสมนาคตัง อุโปสถัง อุปวสิสามาติ กาละปริเจถัง กัตตวาตังตัง เวรมณิง อารัมมนัง กริตวา อวิคิตจิตตา หุตตวา สักกัจจัง อุโปสถัง สมาธิเยยามะ อีทิสังหิ อุโปสถัง สัมปัตตานัง อัมหากัง ชีวิตัง มานิรัตถกัง โหตุ ขอประกาศเริ่มเรื่องความที่จะสมาทาน รักษาอุโบสถ รักษาอุโบสถ อันพร้อมไปด้วยองค์แปดประการ ให้สาธุชนที่ได้ตั้งจิตสมาทาน ทราบทั่วกันก่อน แต่สมาทานณบัดนี้ ด้วยวันนี้เป็นวันปัณรสีดิถีที่สิบห้า แห่งปักมาถึงแล้ว ก็แหละวันเช่นนี้เป็นการที่สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงบัญญัติแต่งตั้งไว้ให้ประชุมการฟังธรรม และเป็นการที่จะรักษาอุโบสถของอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลาย เพื่อประโยชน์แก่การฟังธรรมนั้นด้วย เชิญเถิดเราทั้งหลายทั้งปวงที่ได้มาประชุมพร้อมกันณที่นี้ พึงกำหนดการว่าจะรักษาอุโบสถตลอดวันหนึ่งกับคืนหนึ่งนี้ แล้วพึงทำความเว้นโทษนั้นๆเป็นอารมณ์คือ เว้นจากฆ่าสัตว์หนึ่ง เว้นจากลักช่อสิ่งที่เจ้าของเขาไม่ให้หนึ่ง เว้นจากประพฤติกรรมที่เป็นข้าศึกแก่พรหมจรรย์หนึ่ง เว้นจากการเจรจาคำเท็จล่อลวงผู้อื่นหนึ่ง เว้นจากดื่มสุราเมรัยและของมึนเมา อันเป็นเหตุที่ตั้งแห่งความประมาทหนึ่ง เว้นจากการบริโภคอาหารตั้งแต่เวลาพระอาทิตย์เที่ยงแล้วไปจนถึงเวลาอรุณขึ้นมาใหม่หนึ่ง เว้นจากฟ้อนรำขับร้องและประโคมเครื่องดนตรีต่างๆ และดูการละเล่น แต่บรรดาที่เป็นข้าศึกแก่บุญกุศลทั้งสิ้น และทัดทรงประดับตกแต่งร่างกายด้วยดอกไม้ของหอม เครื่องประดับเครื่องทา เครื่องย้อม ผัดผิวทำกายให้วิจิตรงดงามต่างๆ อันเป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดยินดีหนึ่ง เว้นจากการนั่งนอนเหนือเตียงตั่ง ม้านั่งที่มีเท้าสูงเกินประมาณ และที่นั่งที่นอนใหญ่ ภายในมีนุ่นและสำลี เครื่องปูลาดที่วิจิตรด้วยเงินและทองต่างๆ อย่าให้มีจิตฟุ้งซ่านส่งไปอื่น พึงสมาทานเอาองค์อุโบสถทั้งแปดประการโดยเคารพ เพื่อจะบูชาสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นด้วยธรรมานุธรรมปฏิบัติ อนึ่ง ชีวิตของคนเราทั้งหลายที่ได้เป็นอยู่รอดมาถึงวันอุโบสถ มาถึงวันอุโบสถเช่นนี้ จงอย่าได้ล่วงไปเสียเปล่าประโยชน์เลย อะหังภันเต ติสรเนนะสหะ อัฏฐังคสมนาคตังอุโปสถังยาจามะทุติยัมปิ อหังภันเตติสรเนนะสหะ อัฏฐังคสมนาคตังอุโปสถังยาจามะ ตติยัมปิ อหังภันเต ติสรเนนะสหะ อัฏฐังคสมนาคตังอุโปสถังยาจามะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อาทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อพรัมมจริยาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ วิกาลโภชนาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ นัจจคีตวาทิตวิทุกทัสนะมาลาคันทวิเลปนะทาลนะมันธนะวิภูสนัสสานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อุจจาสยนะมหาสยนาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมังอัฏฐังคสมนาคตังพุทธปัญญตังอุโปสถังอิมันจารติงอิมันจะทิวสังสัมมะเทวะ อภิลักขิตุงสมาธิยามิ อหังพุทธันจะ อหังพุทธันจะธัมมันจะสังฆัญจะ สรณังคโต อุปาสกตัง เทเสสิงภิกขุสังฆัสสะสัมมุขขาเอตังเมสรณังเขมังเอตังสรณมุตตมังเอตังสรณมาคัมมะ สัพพทุกขาปมุจเจเย ยะถาพลังจะเลยยหังสัมมาสัมพุทธศาสนังทุกขนิสรณเสวะ ภาคีอสังอนาคเต กาเยนะวาจายะวเจจสาวาพุทเทกุกัมมังปกตังมยายังพุทโธปฏิคันหตุอัจฉยันตังการันตเรสังวริตุงวพุทเท กาเยนะ กาเยนะวาจายะวเจจสาวาธัมเมกุกัมมังปกตังมยายัง ธัมเมปฏิคันหตุอัจฉยันตังการันตเรสังวริตุงวะธัมเม กาเยนะวาจายะวเจตสาวาสังเคกุกัมมังปกตังมยายังสังโฆปฏิคันหตุอัจฉยันตังการันตเรสังวริตุงวะสังเค ต่อไปเป็นการ กล่าวคำแผ่เมตตา สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เกิดทุกข์ที่เกิดเป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อัพยาปัชฌาจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอนีฆาจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น สุขีอัตตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด ท่านทั้งหลายที่ท่านได้ทุกข์ขอให้ท่านมีสุข ท่านทั้งหลายที่ท่านได้สุขขอให้สุขยิ่งยิ่ง สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เกิดเป็นชลาพุชชะที่เกิดเป็นอัณฑชะที่เกิดเป็นสังเสทชะที่เกิดเป็นโอปปาติกะ จงมารับกุศล ผลบุญให้ถ้วนทั่วทุกตัวสัตว์เทอญ จบการประกาศอุโบสถศีลในวัน สิบห้าค่ำขึ้นสิบห้าค่ำและแรมสิบห้าค่ำ ในวันพระในครั้งนี้ครับ